ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ จะแนะนำการสมัครอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการสมัคร ครั้งก่อนเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้รับลิงก์มาแล้วเราก็กรอกข้อมูล เพราะจากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูกันตามสเต็ปขั้นตอนจากการสมัคร ครบของการสมัครตรอนนะครับ ช่วงที่สมัครแล้วมาถึงในส่วนของได้ username and password มา เราก็เริ่มมาข้อที่หนึ่ง login ครับ login แล้วก็จะมาหน้านี้ หน้านี้เป็นข้อสองเราก็จะใส่ username และ password ที่เราได้ตั้งไว้ แล้วก็กด access your account ครับ เข้าไปครับ เข้าไปสู่ข้อสาม ข้อสามเราก็มากด buy position กดแล้วดูผู้แนะนำถูกต้องนะผู้สปอนเซอร์ ก็มากดข้อสี่เลย purchase นะครับ กด purchase เสร็จ ก็จะมาคอย payment นะครับ จุดที่ห้า กดคอย payment กดแล้วคอย payment ก็จะเปลี่ยนหน้ามาเป็นอย่างนี้ เป็นจุดที่หก ให้เลื่อนดูที่วงกลมนะครับ ตรอนนะครับ สีแดงๆ กดไปที่ตรอนนะครับ จากสีแดงแล้วก็ตัวหนังสือสีเทาเปลี่ยนเป็นนะครับ สีขาวครอบแดง แล้วก็ตรอน หนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะ จุดที่หก เป็นอย่างนี้แล้วก็กดไป กดไปแล้วมันจะโผล่มาเป็นข้อที่เจ็ด complete check out ครับ complete checkout แล้วก็ไปข้อแปด ก็จะได้ คิว อาร์ code ถ้าเห็น คิว อาร์ code โผล่มานี่ก็ถือว่า ใกล้จบเต็มทีนะครับสำหรับการสมัครให้เราแคปหน้าจอ หรือ เอากล้อง มือถือ เอากล้องหรือมือถืออีกตัวหนึ่งเอามาถ่าย ถ่ายหน้านี้เลยครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงิน นะเงินตรอนกัน โดยการ ใช้ดูด คิว อาร์ code นี้ นะครับ เราก็ย้อน กลับไป สู่ ตอนลิงโป ด้านหน้าโทรศัพท์ กดเข้าไปเลยครับ กดแล้วก็จะมาถึงหน้า กระเป๋าของเรา กระเป๋าที่มีตรอน นะครับมี หนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เรียบร้อย กระเป๋านี้ เราต้องทำให้ Active นะครับ ถ้า Active แล้ว เรามาดูครับ ตรงนี้ จะแสดง เป็นตัวเลข หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยสอง หรือ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ที่เราใส่เข้าไว้รอ หลังจากนั้นให้กด ไปที่วงกลมเลยครับ กดไปที่วงกลม เนี่ยวงกลมนี้ ข้างใน จะเป็น วงกลมสีฟ้ามีลูกศรขึ้นภาษาอังกฤษอ่านว่าเซนกดเลยครับ กดแล้วจะมาอยู่หน้านี้ จะเห็นว่า เรากดเซน นะเพื่อที่จะ receive receiving account ครับให้มากดที่วงกลม นะครับกดที่วงกลมได้เลย กดเพื่ออะไรครับ กดให้เป็นแว่นขยาย นะแว่นส่องขยายเพื่อที่จะไปอ่าน คิว อาร์ code ที่เราได้บันทึกไว้เมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะ เข้ามาแล้ว นะครับถ้าเราได้ กดแว่นขยายแล้วไป ถ่าย คิว อาร์ code คิว อาร์ code นี้ก็จะมาแสดง แสดงให้เราดู ตรงนี้ครับ มาแล้ว เป็นกระเป๋า ที่เราได้ติดตั้ง แล้ว ด้านล่างถัดมาก็ให้ใส่ นะตรงเลขสามใส่หนึ่งร้อย นะบรรทัดเดียวกับ max นะครับ ตรงนี้ นี่ หนึ่งร้อยแล้วก็ max ก็โอเค แล้วกด send ด้านล่างนะครับ เมื่อกด send แล้วจะ เปลี่ยนหน้าเป็น หน้านี้นะครับ ถ้าเรา send มา ตรงนี้ จะมีเป็น หนึ่งร้อย TRX นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง ที่เราได้ใส่ไว้ กระเป๋าให้มัน Active ก็จะดีนะครับ อ่ะ แล้วเราก็ไป ไปต่อครับ กด confirm กด confirm กด confirm นะครับ แล้วเราก็ enter your password ครับ เงิน ตรอน นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อย TRX เมื่อสักกี้นี้ เราต้องมาใส่ password ให้ตรงกับ กระเป๋านั้นที่จะจ่ายกัน นะครับ แล้ว นะครับ enter password แล้วก็กด done นะครับ กด done เลย ไปนะครับ กด done ก็จะ โผล่มาหน้านี้ หน้าที่เจ็ดข้อความนี้ขึ้นแบบนี้สำเร็จครับ เงิน ถูกจ่ายไปแล้ว นะครับ เราก็ถือว่า เราสมัครสำเร็จ เรียบร้อย ครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเพียงเท่านี้ ครับ สวัสดีครับ